สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ มาพบกับช่องน้องอ้อน 20 อีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง อันนี้อ้อนก็หากันเลิกมาแต่โรงเรียนแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำอาบท่าพี่น้อง ฮ้อนแฮงแฮงมื้อนี้ เพราะว่าอ้อนไปโรงเรียนน่ะ สิไปตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงพุ้นเนาะ กลับนะเนาะพี่น้อง บ่ได้เที่ยวเช้าเพลแลงเนาะ เที่ยวแต่เช้าแลงพี่น้อง เพราะว่ามันสิเปลืองน้ำมันเฮาเนาะพี่น้อง ไปสิเที่ยวไปเที่ยวมาก็พอกระเทินเที่ยวมาอาบน้ำกันเนาะ อยู่พุ้นก็อยู่ตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงพี่น้อง น้ำก็บ่ได้อาบ <laughs> อยู่พุ้นมันบ่ได้มีห้องน้ำเนาะพี่น้อง มีแต่เข้าห้องน้ำไว้เขาแบบทำธุระหน่อยหนึ่ง นี่ก็อ้อนหากะมาเทื่อแล้วก็ว่าสิตำหมากตองพี่น้อง เห็นสุเพิ่นจ่มอยาก แม่น้อยก็จ่มอยากเนาะ หมากกะปูก็มีพี่น้อง มื้อนี้ตำใส่กะปูนาเนาะ เพราะว่ามื้อน่ะ มื้อที่อ้อนไปหาหน่อไม้นะพี่น้อง สาวจืดเพิ่นหาสอนแล้วเพิ่นได้กะปูเนาะ ปูนามาเลยขอนำเพิ่นหน่อยหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ตำหมากตองใส่กะปูนาแล้วก็ผักกะแยงเนาะพี่น้อง
มาหมากตอง
มาหมากตองเฮือนแม่ยายคิม มาหมากตองเฮือนแม่ยายคิม
เอามาแต่เดิ่นเนาะ เพราะว่ามันหล่นถิ่มก็เสียดายพี่น้องเอ้ย บ่มีไผกินเนาะ
บางเทื่อก็มีคนอื่นไปเอานะพี่น้อง
เขาจะเอามากิน
ไปบุญเขาจะเอามากิน
อันนี้บ่มีไผซื้อมาเอาได้เด้อ ให้ฟรี ให้ฟรี เอาไปมาเอาฮอดเฮือน
เบิ่งเฮือนอาจจะโพสต์ลงเฟซ
โลละ 1,000 กีบ เออ โลละ 1,000 กีบ
เอ้ย สาวอีพี่น้อง ว่าหมากตองมาตำ เตรียมเจ็บท้องเลย มื้อแลงกินรัดแรงเลยพี่น้อง
อย่าขายหมากตองนะ
ตอนนี้ก็จะโมง 5 โมงปลายเลยพี่น้องเอ้ย พอดี
ยังฮอด 6 แหละ
พอดีแล้วเจ็บท้องยามมื้อแลงพอดีค่ะ
มาหาก็กินแล้วตำ
มื้อแล้วก็ห้องน้ำพายุก็โชคดี
พ่อ พ่อ
ปะปะปะ หลังจากมาเอาหมากตองเฮือนสาวครีมนะพี่น้อง เพราะว่าคือเพิ่นเอามาสามกระสอบพุ้น ก็เลยขอเพิ่นมาตำ อันนี้ก็กะปูน้อยพี่น้อง พอดีซำพอดีแซ่บ กะปูที่เอามาแต่นั้น <laughs> โอ้ งัวมีกระดอกแต่เลื่อยกระดอก
งัวผัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีมไรงัว การพ่อไอ้มันใหญ่แท้ ทำหายร่างกายสัตว์ การบ่อยกันคือกัน อยู่ทางได้อีหยังงัวสนดาว อันนี้ก็อ้อน อันแม่ยายน้อยเพิ่นเตรียมไว้พี่น้อง กะปู กะปูนา แล้วก็ผักขะแยงที่ไปหาหน่อไม้เนาะแม่เนาะ แล้วก็ไปเก็บอันแถวนาโคกพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็แกงใส่หน่อไม้ แล้วก็จ่งไว้อันใส่ตำหมากตองพี่น้องเอ้ย เลิกมาต้องเฮียนจะกินแนวแบบซวงๆ
ขี้เจ็บท้องยามแลงพี่น้องเอ้ย กินยามค่ำซ้ำเนาะ
ห้องน้ำอยู่ในเฮือนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำบ่ได้อยู่นอก คือเฮือนสาวครีม ห้องน้ำอยู่ในเฮือนอยู่ เฮาบ่ย้าน บ่เป็นหยัง แต่ห้องน้ำอยู่นอกเฮือนแล้วมีปัญหาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแห้งแบบอยู่แบบมีป่ามีดงไกลๆนะแห้งย้านพี่น้อง อันนี้เฮากินในเฮือน กินในท้องนาแห้งเป็นตาย้านกว่านี้ ปานทอง ใส่บ่าวปานทองไปเอาหมากพริก หมากพริกกะเบิด อ้า หมากพริกดิบบ่
เดี๋ยวเอาพริกแห้งมาใส่
เอาพริกแห้งปนนำเนาะ
ตำพริกแห้งจั่งแซ่บ กินเด้อเป่าปานทอง
ปานทองเซาแล้วบ่
นี่พี่น้อง อันนี้เด้ หมากกะตอง เห็นบ่ ตอนที่เฮาไปเก็บในหมากอันเม็ดหมากม่วงหิมพานต์ มันสิเต็มต้นอยู่เนาะ มื้อคืนนี้พ่อลุงดอนเพิ่นไปเอามาสามกระสอบพี่น้อง
อันนี้ก็สาวอิง
สามถุงปุ๋ยหนึ่งพี่น้อง มันดกเนี่ยหมากตองนะ
ตำหลายๆ เลยพี่น้อง กินหลายคนก็แซ่บ
สบายดี ขึ้นมาสบายดีก่อนลูก สบายดี เที่ยวอาบแต่น้ำจะเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้
ฮ้อนแฮงเด้พี่น้อง เอานะ
เจ้านี่คือว่า FC บอกว่า 4 โมง อัน FC ว่ามื้ออื่นสิมี มื้อนี้สิมีฝน 4 โมงครึ่งเพิ่นว่า
อ๋อ น้องเหียนจนอยากตายพี่น้อง ขับรถมา อันนี้มันอ้าว ตากแดดมา หันใจจนบ่อยาก
โดย ขึ้นมาดีๆ ลูก ขึ้นมาดีจักหน่อย เดี๋ยวจะตกค่ะ ฮะ
สาวอิง น้องสาวพี่น้องเอ้ย ตำหมากตองเด้อมื้อนี้นะพี่น้อง บ่าวปานทองก็เปิดซ่องกินแม่นบ่ พอดีแหละ ให้เพิ่นโชว์ลีลาในการกินพี่น้อง กินตำหมากตอง
ติดตามเด้อพี่น้อง บ่าวปานทองพากิน
บ่าวปานทองพากิน สิพากินไปฮอดไสแล้ว ว่าพุงแตกก่อนจ้ะเนาะ
ติดตามบ่าวปานทองในเพิ่นหาก็เปิดซ่องใหม่พี่น้อง เพิ่นสิสอนความสามารถในการกินเพิ่นนะพี่น้องเนาะ อ่อนปอกเรียบร้อยเนาะ นี่ก็กะปู ผักกะแยงพี่น้อง มีแต่ผัก ผัก ผัก แล้วก็ตำนะพี่น้อง
เตรียมพร้อม
หน่วยได้พี่น้อง จักหน่วยวะ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด 10 หน่วยพอดี
มื้ออื่นพัดสิว่าได้ยินข่าวว่าไปลงโฮงหมอเนาะพี่น้อง เตรียมพร้อมครกสากพี่น้อง
เออ ก็คือแบบ คือครึมๆ อยู่เนาะแม่เนาะ
ครึ้มอยู่ คือบ่เห็นมา ฮ้อน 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 อีสองสามมื้อมานี่ ฮ้อนแฮง
มาแต่โรงเรียนก็อยากตายแล้วพี่น้องเอ้ย แล่นเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วเมื่อย
อีหล่าได้หยังมาหะ
ตำหมากตอง
กุ๊ก
พี่น้อง ผักวนไป 10 หน่วยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ บ่เจ็บท้องมันหูไป สูตรเด็ดแม่อ่อนกินแล้วเข้าห้องน้ำ
พอเพิ่นเอาหมากตองมา เพิ่นก็เฮ็ดใส่กระปุกใส่นั่นไปโฮงเฮียนเนาะพี่น้อง ไปแล้วมื้อแลงก็ถือมาอีกคือเก่า
กินบ่เบิดตัวนั้น
คือสิอยาก
อีกมื้อหนึ่งน่ะ ที่อันเราไปซื้อแจวนำเขาเจ้าพี่น้อง เฮ็ดใส่กระปุกแล้วไปสู่หมู่กินอยู่โฮงเฮียน เจ็บท้องว่าซั่น นั่งในห้องก็หน้าเหลืองหน้าอันนี้เขา เจ็บท้อง กัดอยู่จนมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็เจ็บท้องต่อ
บรรยากาศสีเย็นๆ สีอันแจ้งๆ ฮ้อนๆ เนาะ
ตำหมากตองพี่น้อง อยู่ไทยเอิ้นกระท้อนเนาะ ในมันน่ะ
มาพี่น้อง
ระวังซับมือเจ้าของเลยแหละ
คู่น้อย ตำหลายแท้สิเบิดบ่เนาะ บ่ตำเบิดแล้ว
เบิด
สองหน่วยก็เต็มแล้วเนาะ
ในมันใหญ่ดะ คนแท้เขาต้องกินในมัน แต่อ่อนคนบ่แท้ <laughs> อ่อนหลาบแล้ว ตอนนี้น้องอ่อนกินเบิดในนะพี่น้องเอ้ย เข้าห้องน้ำลำบากแท้ๆ ผัก ผัก หมากตองพี่น้องแม่ อุ้ย ตำหลายๆ
กินเบิดปานนั้น
พี่น้อง ของแซ่บ นี่พี่น้อง ตำใส่พริกหาวเนาะ จั่งแซ่บเนาะ พริกหาว โอ้ พริกคือมาหน่วยใหญ่จังเนี่ย หมูอีกแล้ว หากะซื้อเบิ่งแน่ หากะซื้อมา หมูไห้ ถุง 5,000
หมากโมสามรอบสี่รอบแล้วพี่น้อง มื้อนี้นะ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วจ้า ช่วงนี้เขาเจ้ารอขายหมูหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
มักช่วงนี้หมากโมหมากแตงเนาะพี่น้อง
หมากโม บุญนะกะซอยแน่ บุญนะกะซอยแน่
เมื่อกี้ก็มารถขายของ แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ ขายบ่หยุดบ่หย่อน
มีแต่คนขาย
มีแต่คนขาย คนซื้อก็จะบ่มีเงินซื้อแล้ว
ผู้ใดก็ซอยแน่ ซอยแน่ จักสิซอยผู้ใดก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดมาขายก่อนก็ซื้อนำผู้นั้น พี่น้อง โอ้
มีเงินหลายๆก็สิซอยเบิดทุกคน มาบ่ผ่านหน้า เบียร์เนาะ
ไปพี่น้อง
ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย หรือว่าแม่ใหญ่น้อยตาลายบ่เนี่ยไปน่ะ
น้อยเดียว ตำใส่พริกหาวพี่น้อง
จนว่า หือ คิดว่ามันสิสังอันดอกขาวจันทร์พานอยู่ ตกใจเบิด
เนี่ยได้สิแซ่บเฮ็ดใส่รสเนาะพี่น้อง คนเฮาจะสิอยู่ฮอดมื้อใด อุ้ย ฮ้อนมากเลย มันบ่แรงฝนสิตกว่ะ เอามาอีกแล้วว่ะ เมื่อกี้คือเย็นเย็น พี่น้อง หาว เสียงโคก ตำไปตำมาโคกแตก โคกแตกคือสิห่า พ่อบอกพริกแล้วแม่
พอละ หรือสิใส่อีก
ใส่อีกบ่วะ หมากตองคือหลายๆแท้ ใส่ลงไป อร่อย
พอ
ตำขึ้นนานแหละพี่น้อง
พอแล้วแหละ เท่านั้นก็ได้
น้ำตาล น้ำตาลลงไปพอ น้ำตาลลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำตาลใส่ได้หลายหรือหมากตองสมๆนะ นี่ หวานๆ สมๆ กินปลาแดกแห้งๆ ປາແດກໄອ້ນີ້ ປາແດກລົງໄປພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແຕ່ ບາງຄົນກໍໃສ່ປາແດກນຳຫຼັງ ແຕ່ວ່າມັກໃສ່ປາແດກກ່ອນ.
ປາແດກ ຜົງນົວໃສ່ລົງໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແປ້ງນົວ.
ມີແຕ່ສາມຢ່າງນີ້ ສາມສີ່ຢ່າງ ໝາກພິກ ແປ້ງນົວ ປາແດກ ແລ້ວກໍນ້ຳຕານພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລົງໄປມັນເຂົ້າກັນ ເຈັບບໍ່? ໃສ່ປາແດກອີກ. ອູ້ ເຜັດແຮງເລີຍ. ອູ້ ຄຳດຽວຮູ້ເລື່ອງພີ່ນ້ອງ. ຮູ້ສຶກແລ້ວວ່າໝາກພິກເຜັດອີ່ຫຼີ. ກະປູລົງກ່ອນບໍ່ ຫຼືໃດແມ່ຍາຍນ້ອຍ?
ກະປູລົງກ່ອນກໍໄດ້ ເຍາະໆໃສ່ແລ້ວກໍຈັ່ງເອົາກະອັນນັ້ນລົງ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະປູ.
ອັນນັ້ນໃສ່ນຳຫຼັງ.
ຢ່າມາໃກ້ໆແມ່ຍາຍນ້ອຍ ມືກ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະປູ ປູນານະຈ໊ະ.
ປູນ້ອຍໆເນາະ ໄປສອນຫຼາຍໆ.
ມັນຄືສຸດຍອດ ມັນຄືສຸດຍອດຂອງແຊບພີ່ນ້ອງ. ໝາກຕອງລົງໄປນີ້ ມືຍຸບລົງໄປເລີຍ.
ມືກ້ອງກັບນ້ຳລາຍແຕກຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ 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 ນີ້
ເຕັມຄົກບັດ.
ຂອງແຊບຂອງອັນນີ້ ມັນລຳບາກ
ແຕ່ຕອນ ຄືຫຼາຍແທ້ເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ກິນ.
ຄືວ່າບໍ່ກີ່ໝາກນີ້ເຕັມຄົກ.
ເໝາະ ທີ່ປອກໄວ້ວ່າ 10 ໝາກ ກໍຕຳບໍ່ເບິດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນກະປູນະ ປ້າພີ່ນ້ອງ.
ເຍາະ ເຍາະ ເຍາະ.
ໝາກພິກເຜັດໆ ໄດ້ອອກມາອ່ອນສີເມື່ອກີ້.
ອອກມາຫາຕຳກິນຢູ່ທົ່ງນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຸຍ ນອນຢູ່ຖຽງນາ
ເຂົ້າຂຽວໆ ນັ່ງກິນ.
ແມ່ຍານ້ອຍຟັງເບິ່ງເດີ ຝົນສອງມື້ ໜຶ່ງສອງມື້ ມື້ນີ້ກໍຈະໄປຈູບນ້ຳໃສ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ປາດ ປາດ.
ລໍຝົນເຂົ້າກໍຊິຕາຍກ່ອນ. ຜັກຂະແຍງໃສ່ ເຫັນພີ່ນ້ອງ ຜັກຂະແຍງ ຂຽວໆ ງາມໆ ເນາະ.
ລ້າງຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕຳລົງໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ຍົວະລົງໄປ. ໂອ້
ໂອ້ຍ ຫອມເລີຍ.
ຫອມຜັກຂະແຍງ.
ຫອມຄືແກງໜໍ່ໄມ້ເດີບາດນີ້.
ໂອ້
ພີ່ນ້ອງ
ຫອມແມ່ ອັນນີ້ກໍເບິ່ງ ຊີມດູ
ເປັນຈັ່ງຊີ້
ຊີມກ່ອນ. ປາແດກລົງໄປອີກ.
ໃສ່ແລ້ວ ໃສ່ເບິດຫະ.
ຍົວະພີ່ນ້ອງ ຍົວະ ຍົວະ
ແຈ່ວແຄມໆ ມັນ
ຍົວະລົງໄປໃຫ້ມັນເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງ. ແຕ່ໂລດມື້ອື່ນ ມື້ແລງທ່ຽວເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ມື້ອື່ນໄປໂຮງຮຽນນະ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ປິດກ່ອນເນາະ.
ແຊບອ່ອນວ່າ.
ເອົາຕອນເທກ່ອນຈ້ະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ขวดโคกโคกโคก ในกระปูนานะพี่น้อง
ปูนา ปูนาขาเก เกเก
ตำตองตำตองนี่ แซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องนี่ เริ่มเลย มึงนะ
มาเด้อพี่น้อง กินตำ
ตำหมากต้องพี่น้อง
โซ่ฝีมือการกินดูบาน เขากินได้
บ่าวปานเปิดซ่องพี่น้อง
พี่น้องตำ
ซ่องกินได้บ่าวปานน่ะ
กระปู
ทางปูงแหละ
พี่น้อง
ทางปูงพอดีเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย กินแม่โย่ อิง บ่ไว้หั่นแหละลูก
เอ้ย สมปีเลย ให้บ้าง
ให้น้องกินแน่นี่ อาชีกนี่ เซาอิงก็งอแงพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนโพด ฮ้อนแฮง มีแต่ไห้
แม่ดีมย่านแสบดากแล้วนะ
อร่อย
อร่อยบ่บ่าวปาน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
ใส่กระปูนะ ถ้าต้องกระปูไปเห็นมัน กระปูอยู่ไหน
อ่ะ กระปูมันก็ตัวน้อยโพด มันมุนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่พี่น้อง
อันนี้ค่อยในตัวใหญ่หน่อยนึง อ่ะ ถ้าเบิ่งผลงานของคนมื้ออื่นเด้อ ไปโรงเรียนได้อยู่บ่ ว่าตื่นเช้ามาเอาได้ยินข่าวน้องอ่อนอยู่โรงหมอเด้ กินได้ทุกอย่างลูกค่อย
โอ้ แซ่บพี่น้อง กระปูน้อยๆ เฮ้ย ไป ไปกันดูกระปู ผักกะแยงพี่น้อง ผักแยงกระปู มาตัวเลย ตัวมันน้อย
โอ้ย น้ำลายแตก
แซ่บคัก
ยังยัง
แซ่บตอนนี้แต่มื้อแลงนะพี่น้องเอ้ย
อ้ายหนึ่งกินหมากหมูเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ยุ่ง แซ่บบ่บ่าวยุ่งเอ้ย น่าจะแล้วล่ะบ่
หมากหมูให้พี่น้องเขาจะมาขาย
นั่ง มันหาให้
ยายกี้มาละ
เซากี้มาแล้วพี่น้อง เซากี้เมื่อไปกินเพียงไป ยังยัง
อุ้ย
สบายดีพี่น้อง
แซ่บไปกิน
เป็นกระปูนักหมอ
กระปูอ่ะ มูมันตัวหน่อย
ซีมเพิ่นว่า
สิหายแล้วเพิ่นบางคนมันเผ็ด
ปูตัวน้อยอย่างนั้นน่ะ มีตัวนึง
มันเป็นได้ไหมหรอ
เผ็ดละ มาเด้อพี่น้อง นี่เปลี่ยนให้แม่น้อยเพิ่นกิน เจ้าอิงก็กินหมักหมู่
อือหือ
เอาล่ะ
มาเด้อมาเด้อ ปานทองสายละยอมแพ้แล้วบ่แม่นปานทองสายละเนาะ ปานทองพากิน เผ็ดเพิ่นว่า
มันหมูก่อน
เด้หมักหมู่เด้ นี่หน่อย คักๆพี่น้อง นี่ขี้เพิ่นว่าหมูหมักหมู่นะหมักหมูไห้พี่น้องเอ้ยเขาจะเอามาขาย
อิงนี่มา เอ๊ะ
พี่น้องมื้อนี้อ่อนเลิกมาตรงเฮียนกันเลย อันแม่ขี้เพิ่นอันเอามักตองข้ามิกพี่น้องก็เลย คิดอยากกินตำเนาะอีกอย่างก็คิดอยากกินหลายมื้อเลยแหละตั้งแต่ว่าของว่าสิเตรียมมาว่าสิตำตั้งแต่วันที่แต่ว่าบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาตำมื้อนี้ อุ้ยโคตรเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงอันนี้มึงเนี่ย ปากยังโปยเนาะพี่น้องตากระแดงน้ำตาอยากไหลเนาะสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนคือเก่าเนาะพี่น้องฮักแพง FC เบิดถูทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอยู่เป็นกำลังใจออนโดนๆเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดีบ๊ายบาย